ตัวเนี้ยคือมอนเรียกว่าเบอร์หนึ่งอะบอสที่แบบทุกคนอยากสู้ และถ้าพ่นไฟนั้นอ่ะพ่นใส่แบบแรงมาก ถ้าคุณไม่เข้าไปในประตูอ่ะตาย
อ่า
บังคับว่าตาย
เออคือใน cutscene มันจะเป็นแบบว่าเราต้องแบบไปแอบหลังประตู แล้วท่ามันอะเผาจน
อ่า
ใช่ประตูมัน
ประตูแม่งละลาย
อ่า
ถ้าเรียกพวกไม่ทันหรือว่ามึงไปเผลออะไรอยู่ตรงนู้นอ่ะ
เรียกสับประตูใส่เพื่อนบ่อยๆอะให้มันโดนเผาอยู่ข้างนอก
เออ ใช่ แล้ว
ผมไม่เคยเจอไอ้พวกนี้ราคาถูกเลยนะมันแพงทุกตัวเลยนะ
แพง
แพง
หมดนี่หลายแสนนะเนี่ย
แพง
กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าไม่กด Subscribe เนี่ยพวกเราจะไม่มีเงินกินข้าวกันนะครับ
สวัสดีครับโจแจ๊บ
อ้างแจ๊บครับ
ไม่แจ้ค่ะ
อ่า
วันนี้มาอยู่บ้านคุณพีทอีกแล้ว
ครับ
อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ Monster Hunter
เป็นเรียก monster ทั้งหมดไม่เป็น Monster Hunter หรือว่า Digimon Monster
ใช่
Digital Monster
Digital Monster นะครับ
อืม
ก็หลักๆแล้วอ่ะมันคือลายมาชื่อ Monster Builder ครับถ้าเกิด
อืม
Creator Builder เนี่ยจะเป็นตัวใหญ่
อืม
ถ้าตัวเล็กอาจจะเป็น Builder ธรรมดา Builder ธรรมดาจะออกมากล่องละ6ตัว
ครับ
แล้ว6ตัวจะมีเป็นเหมือนคล้ายๆบัส
อ่า
ประกอบเป็นตัวใสอยู่ข้างล่าง
โอ้โห
เห็นใสข้างหลังเนี่ยแบบแถวหลังเนี่ย
ครับ
คือประกอบจากชิ้นส่วนพวกนั้นน่ะใช่
บานบัฟไปแหละ อ่า
มาเป็นตัวนี้อ่ะข้างบนมันคือ gen แรกๆ gen แรกๆก็จะมีแบบตัวหลักแก๊งเนี่ยราคารอสเนี่ยตัวแรกของเกมเลยคือตัวนี้
อ่า
ตัวแดง
ลูกรักมาทุกภาคเท่ทุกรอบ
นี่ ดีไซน์แรก
ตัวนี้เคยทำสี
ตัวแรก นี่เป็น builder ถ้าเกิดเป็นธรรมดาคือนี่ธรรมดา
อืมมันไม่ยอมออกเบี้ยมๆเลยเนาะ
ไม่ยังไม่มีครับ
อืมไอตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ก็มีแค่เนี่ย จุดขยับ อันนี้เนกิกันเต้อันนี้เวิลด์นี่อ้างน่าจะเจอบ่อย
ใช่
ตัวนี้เป็นตัวแบบลองอาวุธเลยนะตัวเนี้ยที่มันหนามมันจะ
หมายถึงว่าเรา craft เสร็จเราก็มาตีตัวเนี้ยใช่ไหม
ใช่เราอยากรู้ว่า
ใช่ครับ
patch แรกอ่ะอยากรู้ว่าเราเก่งไม่เก่งเราจะไปวัดกับตัวนี้
อืม เฮ้ย
ใช่ใช่
แต่การจัดวางมันสวยนะ
ก็คือพี่จะเอาตัวหลักเอาตัวใหญ่เอาไว้ข้างหลังแนวหลังหมดเลย แล้วก็ตัวเล็กเอาไว้ข้างหน้า
ครับ
แต่มีแค่เนี้ยเตี้ยอันนี้ builder เหมือนกัน
เห็นบอกไอ้ตัวแดงนี่มีความพิเศษอย่างไรนะ
วิธีเก็ก ตัวแดงนี่เป็นตัว soft ครับเราชานอันเนี้ยอยู่ในภาคเก่าๆน่าจะจี
ภาคดีอ่ะ อ่า
นี่ภาคนี้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวมอนยักษ์เหมือนกับเราอะตัวเท่าขามันอะแล้วมันอะก็เดินจริงๆอะมันหนีอะไรบางอย่าง เพื่อจะไปพังเมืองแล้วจะผ่านเมืองแบบเหมือนมันต้องการจะหนีบางอย่าง
อพยพผ่านเมือง
แล้วผ่าเมืองเราอะต้องไปกันมันไม่ให้มันผ่านเมืองไม่งั้นนะมันจะเข้าไปพังบ้าน
อืม
เราอะก็ต้องแบบคอยไปตีขากระโดดหลังวางระเบิดแล้วก็แบบว่าแบกลูกกระสุนน่ะไปยิงใส่
อ่า
เอ๊ะคุ้นๆแบบนี่มันอยู่ตรงหน้าผาใช่ไหมเคยนั่งดูอยู่
เออมันคือแบกแบบแบกแบบแบบปุ๊บแล้วก็ไปใส่แล้วก็
เออเออ
ใช่
ยิง
เคยเห็นในบล็อกมันยิงไอ้ตัวนี้อยู่
อ๋อ ถ้าของพี่บ้องอ่ะน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นโซล่าเมกาโดลอสเป็นภาคเวิลด์
อ้าวเหรอ
อ๋อโซล่าคือตัวนี้ถ้าโซล่าคือนี่ครับนี่โซล่าตัวนี้
อ่า แต่ใหญ่เหมือนกันถูกไหม
ใช่ใหญ่ใหญ่เหมือนกัน
นี่โซล่าตัวนี้คือเราอะเดินอยู่บนนี้เป็น map มันนะคือ
เฮ้ย
map หนึ่งแล้วเราอะเดินอยู่ในนี้
ใช่
เหรอเราอยู่
แล้วเราต้องไปตีคอในนี้ไปตีคอในตามจุดนะครับ
อืม มันจะมีตรงหัวตรงอะไรอย่างนี้
แต่ตัวมันอะฆ่าไม่ได้คือมันสุดท้ายมันหนีแต่เราอะเดินอยู่ในนี้เลยพี่โจนี่คือ
โอ้โหเดินอยู่บนหลังมัน
map หนึ่ง ใช่นี่คือ map หนึ่งเกมเนี้ยที่ชอบเพราะว่าพี่ได้เป็นคนชอบ monster อยู่แล้วชอบสัตว์ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
และเกมนี้มันคือเหมือนกับว่ามันเล่นกับเรื่อง nature ของความเป็นแบบสัตว์จริงๆอ่ะสมมติว่าเราสู้เราตีซ้ำตรงจุดเนี้ยเขาหักก็จะได้
ใช่
item เขาไปเพื่อ craft อะไรเงี้ย
อืมทำเกาะทำอาวุธแล้วแต่
ใช่แล้วก็มอนถ้าเกิดตีไปเรื่อยๆปุ๊บอะคลั่งอย่างถ้าเกิดที
ถ้าการโจมตีมันจะเปลี่ยนไป
เก๊กคลั่งขึ้นมาตัวก็จะเป็นแบบเลือดขึ้นมา
ใช่ตาแดง
หรือว่าถ้าเกิดตัวเนี้ยถ้าเกิดคลั่งขึ้นมา
อยากกับคุก้า
เวลากระโดดอ่ะมันจะเป็นแสง วับวับเหมือนรถที่แบบลากยาวๆ
เหมือนเร็วๆอ่ะ
ตามันจะแดง
ใช่
เออ
ตามันจะแดงเนี่ย
ใช่ ก็คือพอคลั่งปุ๊บอะก็จะเป็นแบบโหมดโหด
ใช่
ครับ
แล้วก็เตรียมวิ่งเลย
<laughs> ไอเกมเนี้ยผมนั่งดูอยู่นะผมอยากให้มันตีแล้วมันเป็น
ใช่
damage ขึ้นเลยอ่ะ
อ๋อมันเปิดมันปรับได้
อ๋อเหรอ
แต่จริงๆอ่ะทุกคนอ่ะไม่อยากตีเพราะว่าเกมนี้ mechanic อันหนึ่งคือพอเราตีไปเรื่อยๆแล้วรู้ว่ามันจะตายอ่ะมันจะเหนื่อยง่ายมันจะแบบเริ่มคลานมันจะ
อ่า
กระเพก
เริ่มกระเพกและกระเพกปุ๊บแบบมันจะเริ่มหนี ไปนอนเพื่อฟื้นพลังเราก็ต้องรีบตามมันไม่งั้นมันจะฟื้นพลังได้ปุ๊บมันก็ตีกลับต้องเตรียมตัวดีๆนะพี่โจถ้าเตรียมตัวไม่ดีอ่ะตายยกตี้แน่นอน
เออ เพราะเขาเห็นเพราะผมเล่นเขาเล่นกันเป็นชั่วโมงเลยนะ
ใช่ใช่คือเหมือนกับว่าเป็นทีม4คนแต่ก็จะมีบางตัวที่แบบว่า4อ่ะไปบวกอีก4ทีมก็คือรวมเป็น4 4 16
16ทีม16 คน
16 คนอยู่ในตี้เดียวเพื่อตีแบบตัวเนี่ย
ตัวเบ้มเบ้มอะนะ
ตัวทองเนี่ยอันเนี้ย16คนตีตัวนี้ชื่อคาทลอสใช่
คุกทลอด อ่า นี่ตัวเขาใหญ่ตัวเขาใหญ่
อันนี้คือร่างแรก
อ๋อมีร่างแรกด้วย
ร่างสองตรงเนี้ยเกราะตรงนี้จะออก
ครับ
กลายเป็นร่างที่แบบเพียวๆใช่มาช้าๆเลย
คือตอนแรกตัวเนี้ยมันช้าเพราะว่ามันหนักทองมันหนักทองแต่พอเราตีไปทองมันร่อนอ่ะมันจะแบบเร็วจัดเลย
ใช่ ใช่
อืม
และสุดท้ายคือเดือดสุดก็คือเป็น map สุดท้ายก็คือเป็น map แบบลาวาร่วง
ลาวาหล่น
อ๋อเหรออันเนี้ยครบทุกตัว
อาจจะขาดนิดๆหน่อยๆครับเอางี้คือรุ่นเก่าๆมันเป็นฐานกลมใช่ไหม
ครับ
แล้วรุ่นใหม่ๆมันจะเป็นฐานเหลี่ยม
อือฮึ
เพราะแต่ก่อนฐานกลมอ่ะมันจะเป็นฐานกลมที่พลิกตัวสมมติว่าตัวเนี้ยมันก็จะมีรูของมัน
ครับ
เฉพาะแต่ว่าพอคนทำหาฐานหายบ่อยๆปุ๊บแบบเขาเลยแก้ปัญหาโดยการที่มันเป็นฐานเหลี่ยมแล้วมีจุด
ใส่อะไรก็ได้เลยอ่า
เยอะๆจะใส่อะไรก็ได้ใช่ไอ้ฐานกลมมาหายากบางตัวยังไม่มีแต่ถ้าฐานเหลี่ยมแบบเนี้ยครบ
อืม
ใช่ถ้าเรียง gen นะอันเนี้ยพวกเนี้ยจะเรียกว่ามอนธงเป็น flagship monster
ใช่
ครับ
มันคือมอนที่แบบว่าอยู่หน้าปกอะตัวอย่างทีเก๊กก็เป็นทีเล็กนี่ก็ปกของ World
ใช่
นี่ก็ปกของไอ้ภาคที่เป็นแบบดำน้ำของ PS นี่
ภาคที่ว่ายน้ำได้
ภาคว่ายน้ำนี่ปวดหัวที่สุดอันนี้ก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่เป็นแบบว่าตัวนี้เป็นแบบระเบิดหมัด
บาคิดิออส
เหมือนกับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเอาเห็นตรงนี้ไหมมันจะเอาเนี้ยเลียแล้วทำลายเป็นระเบิดแล้วมันก็ตีพื้นระเบิดใส่
อ่ะ อืมตัวไหนหายากสุดตั้งแต่สะสมมาเนี่ย
ตั้งแต่สะสมมาถ้าตัวที่พี่ชอบสุดอ่ะคือนี่
ฟันทลิสนะ
พาริสเพราะว่ารอมานานแล้วมันเพิ่งทำพี่โจ
เออผมก็เพิ่ง
แต่
อืม
เห็นเหมือนกัน
ก่อนอ่ะมันไม่เคย
ไดโอรามาพื้นสวยนะ
มี ใครทำมาก่อน
อืม
และอันเนี้ยของแท้ของรุ่น Builder เนี่ยนะครับตัวเนี้ยคือมอนเรียกว่าเบอร์หนึ่งบอสที่แบบทุกคนอยากสู้
อืม
อืม
และสุดท้ายอ่ะตอนที่ World ประกาศอ่ะโอ้โหเราดีใจกันมากเลยนะ
ใช่ ใช่
ว่าแบบเชี่ยมาจริงเหรอวะ
มาจริงแล้วแม่งยากจริงด้วย
แล้ว ยากแบบยากมากคือตายแบบตายไม่รู้ตัวเอามีช็อตหนึ่งที่แบบว่าคือมันอย่างนี้มันจะบินออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วมันก็บินกลับมาและถ้าพ่นไฟนั่นน่ะพ่นใส่แบบแรงมากถ้าคุณไม่เข้าไปในประตูอ่ะตาย
อ่า
บังคับว่าตาย
คือใน cutscene มันจะเป็นแบบว่าเราต้องแบบไปแอบหลังประตูแล้วท่ามันอะเผาจน
อ่า
ใช่ประตู
ประตูแม่งละลาย
อ่า
ประตูละลายไปเลยอ่ะเออคือถ้าไม่เข้าไปคือตาย
มันย้วยลงมาเลยอะ ใช่
อ่า
คือจังหวะนั้นนะถ้าเรียกพวกไม่ทันหรือว่ามึงไปเผลออะไรอยู่ตรงนู้นน่ะ
เรียบร้อย
แล้วมันบินออกไปอ่ะ
สับประตูใส่เพื่อนอย่างบ่อยอ่ะให้มันโดนเผาอยู่ข้างนอก
เออ ใช่ แล้วพีทถ้าเป็นพองแมลงเพราะพองแมลงปุ๊บแบบมันจะค้ำไม้ขึ้นแล้วมันกระโดดข้ามไปได้
อ่า
แต่คนที่เป็นอาวุธอื่นนี่มันช้าๆไม่ทันฉากที่แบบพีคอีกอันหนึ่งคือพอเล่นๆน่ะที่มันใกล้ตายพี่โจ
อืมอืม
theme song
อืม
ภาคแรกแม่งขึ้น
ใช่
ขนลุกแบบ
แปลว่า
ขนลุกกับเพื่อนขนลุกหมดเลย
คือย้อนความอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คือย้อนว่าแบบว่าคือฟาสลิสมันหายไปนานพี่โจแล้วเหมือนกับว่าพอมาเข้า
ใช่
World ปุ๊บแบบทุกคนก็รอตัวนี้มาใช่ไหมพอตัวนี้มาขึ้นเสร็จปุ๊บแบบพอแบบเป็นจังหวะที่สู้แบบกำลังฟินๆ
อืม
อ่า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 
แล้วอ่ะ อยู่ดีๆแม่งเพลง theme song ของภาคแรกขึ้นแต่เป็น
ภาคหนึ่ง
feel จบที่ดีมากก็เลยแบบชอบตัวนี้
อ่า
ใช่แล้วเป็นตัวแบบปิดท้ายของภาค World ด้วย
ปิดได้ดีมากครับ
และไอ้ตัวนี้คืออะไร
ตัวนี้ที่บอกว่ามันมีมอนไซส์ใหญ่อยู่ใช่ไหมพี่โจไอ้นี่ก็คือหนึ่งมอนไซส์ใหญ่
ครับ
อืม
ตัวเนี้ยคือปูที่เอาหัวตัวเนี้ย มาใส่
โอ้โหใหญ่ชิบหายเลยเนี่ย
ใช่
ใช่เราอยู่ที่ขามันเหมือนกันเราต้องตีขามันให้ครบสี่ข้างขาไม่ค่อยแดงแดงแดง
อืม เออ
แล้วมันก็สุดลงมาสุดเสร็จปุ๊บแบบเราก็ค่อยตีหัว
ใช่
อ่า
มอนที่เป็นตัวใหญ่ๆจะมีตัวนี้ตัวนี้อันนี้คืออันเดียวกันนะครับ
อืม
มีตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่แบบ
อืม ครับ
big เลยตัวนี้ก็ใหญ่เราอ่ะอยู่กลางทะเลทรายตัวนี้เป็นเหมือนกับวาฬที่ว่ายบนทะเลทรายเราอยู่บนเรือกลางทะเลทรายเราอ่ะต้องยิงฉมวกไปปัก ที่ตัวดึงเข้ามาใกล้ๆเรือเรากระโดดเข้าไปแล้วก็ขุดแร่บนตัว
อ่า
ใช่
โอ้โหพอฟัง
นึกถึงเรือไอ้นี่ Monster Hunter ที่เป็นหนังอ่ะ
นึกออกนึกออกพอฟังอย่างเงี้ยนึกถึงหนัง
เออ อืม
หนังนี่ไม่ได้ขี้เล็บเกมเลยนะ
เออเขาถึงแบบว่าผมไปดูว่าดูในโรงเพื่อที่รู้ว่าอ๋อมอนมันตัวใหญ่แค่
เออ
เออ
นั้นที่เหลือผมไม่สนใจแล้ว
ใช่
มันทำไม่ดีเนาะ
ไม่ดีเลยหนังแบบไม่ไหวเลย
เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยไม่มีอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
ไม่ควรเอาไอ้พวกชุดนั้นมาทำหนังแล้วไม่ไหวเลย
อืมอืม
อืม
ใช่เพราะว่า detail พวกเนี้ยดีอยู่แล้วครับแล้วคนต้องการเห็นไอ้พวกอย่างเงี้ยมากกว่าตัวที่พี่ชอบเลยอะหลักๆอะถ้าเกิดเป็นมอนธรรมดาพี่ชอบตัวนี้จินโอก้า
จินุก้าชื่อดังนะเพราะพี่ได้ยินชื่อบ่อยมาก
ใช่จิโนก้า
ใช่ก็คือแบบว่าเป็นตัวที่แบบ popular เพราะว่ามันเป็นหมาป่าสายฟ้า
อ๋อมันมีชุดเกราะของ
ใช่
Rivertech ด้วย
ใช่ใช่
ใช่ถูก
อ่า
ใช่ใช่มีจุดขยับ
ต้อง
ซื้อมาหรือเปล่า
ไม่ได้เสียพวก hunter พี่ไม่ได้เก็บ
อ่
เดี๋ยวไหมนี่เหมือน
พี่เก็บแต่เน้น
า
ผมเลย
มอนเลย
อ๋อเก็บแต่มอนฮันเตอร์ไม่เอา
ใช่ กับพี่ไปเจอไอเนี่ยจิโนก้าที่ Universal Japan อ่ะเคยทำ1
อือฮึ
ต่อ 1มาพี่ไปอีเวนต์มา
โอ้โห
เดี๋ยวให้ดูมันคือใบจบ quest อ่ะปกติอะเวลาจบ quest มันขึ้น quest clear
อ่า
ครับ
ได้เงินเท่าไหร่
แล้วมันก็จะได้เงิน
อืม
แต่นี้เราเสียเงินนะ
ได้เงินใช่นี่เสียเงิน
ได้ของอะไรบ้าง
ได้ของอะไรบ้างได้เงินกี่บาทได้เงินจากทางเนี้ย
อ่า อ่า
ไปใช้แล้วนี่เราก็ไปถ่ายรูปคู่กับตัวกาวินัส
อ่
อ่
อันนี้ไปถ่ายที่
า
า
USJ มา และเนี่ยนี่ไงโมจริงของจิโนก้าคือตัวนี้
อือหือ
อ่า
มันจะนอนอยู่ในห้องแล้วสักพักอะพอตื่นปุ๊บก็เป็นไฟฟ้าแบบเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงลงมา
เปีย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 อืม
ในนั้นมี1 ต่อ 1มี2ตัวมีเจโนก้ากับมีลาฮารอสลาฮารอสพ่นไฟได้อ่ะก็คือภาคหลักๆอ่ะมันก็จะมีเนี่ยจิโนก้ามีลาฮารอสกับลาเทียนมันเป็นคู่กันครับมัน
อ่า
ครับ
เป็นตัวแดงกับตัวเขียวมันคือ King of Sky กับ Queen of Land
ใช่
Land คือแบบ
จากที่มองมานะเอาแบบคนไม่มี Data แบบพี่นะรู้บ้างไม่รู้บ้างนะ
อืม
พี่อยากเก็บตัวนั้นมากเลยอะ
นึกคือกันเต้
อืม นี่ใช่ไหมเนี่ย
ก็สมควร
สวยอ่ะ
แต่นี่มันโกรธแล้วนะ คือถ้าไม่โกรธอะตัวมันจะเรียบ
เออมันลง ใช่
อ๋อเหรอ
ๆใช่ ถ้าโกรธแล้วหนามมันเหมือนเม่นอะ
หนามมันจะขึ้นมาแทง
โพสโพสมันดีนะมันเหมือนเม่นอ่ะกำลังขู่อ่ะแล้วแท่นมันก็สูงแล้วก็ไอตัวที่อยากเก็บอ่ะมันจะมีเนี่ยพวกปีกพิ้วๆพวก
อืม ใช่
อ่านี
part ใสพวก
่
part ใสอย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่างไอตัวเนี้ยตัวอะไรเนี่ย
อันนี้ชื่อวาลเทคครับตัวเนี้ย
วาวเทรค
เขาบอกว่าเหมือนกับว่าในตำนานของพวก hunter มันคือเห็นเป็นอุกกาบาตแต่จริงแล้วมันคือ monster ที่มีไอพ่นเป็นเจ็ต
ใช่มังกรติดเจ็ต
เออเป็นมังกรติด
เชด
jet jet มันไม่ใช่แค่พุ่งคือมันแบบมันพุ่งหายไปวนไปรอบ map เลยแล้วอยู่ดีมันก็พุ่งตรงใส่เราอะพี่
อ่า อ๋อโหยังดุ
ถ้าเรากันไม่ทันอ่ะก็คือตายเลย
<laughs> ยังดุ
มังกรติดเจ็ต
เดี๋ยวถ้าเกิดเรากระโดดหลบไม่ได้ก็ตายเลยเจ็ตมันแรงมากกับบางทีมันหันเจ็ตกลับมาที่หน้าก็มันยิงเป็นลูกลำแสงอย่างตอนไป USJ อ่ะมันจะมีของขายอย่างเนี้ยอันเนี้ย
อุ้ยหาง
เป็นหางมันใส่ลูกอมอะไรเนี่ย และลูกอมอ่ะเป็นไอคอนของ item ที่ได้ตอน
อ่
อ๋อ
quest จบอ่ะ
าเออตอนเลือก
ครับ
โคตรไอเดียโคตรดี
สายตอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เจ๋งดีเจ๋งดี
เลย
อืม
คือมีอันนี้เป็นลูกอมใช่ไหมแล้วก็มีหางจริงแล้วก็อันนี้มันคือขายขนมขนมคือชูโรสใช่ไหมที่เป็น
อ่า
อ่าอ่
แท่งๆอ่ะ
อ๋อ
ก็เสียบ
า
อ๋
เข้ามาในนี้
อ่า
อ
แล้วก็ขายมาเป็นอย่างเงี้ย
คือจะบอกว่าเวลาเราเล่นในเกมใช่ป่ะเวลาเราไปล่า
ใช่เราต้องตัดหาง
เราทำ damage ตรงหางเยอะหางก็จะขาด
ขาดแบบนี้เลย
อ่าใช่ใช่
มันก็เลยมาเป็นท่อนอย่างนี้
แล้วก็จะวางแบบนี้แล้วเราก็ต้องเข้าไปขุดหางได้ครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
ที่อ้างเล่นเนี่ยคือภาคนี้ World
ถ้าพูดถึงภาคเรือก็
ถ้าพูดถึงภาค World คือนี่ก็คือ World มันจะเป็นตัวหลักของภาคแรก World ธรรมดาจะเป็นในกันเต้ตัวนี้ที่พี่โจชี้ไปเมื่อกี้
อ่า
กับตัวพอเป็นไอซ์บอลเนี่ยมันจะเป็นตัวนี้
เฮ้ยแต่ตัวนี้ฐานในแง่ของเล่นตัวนี้ฐานสวย
ใช่อันนี้ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยแล้วอันเนี้ยมากับ
ที่อยู่เลย
คอลเลกชันของ PS4 แล้วผมนึกว่า
ใช่เป็น Collector Edition เนี่ยคือตัวเนี้ยมาพร้อมกล่องเหล็กอีกอันนึงแล้วก็มาพร้อม
ตัวใหญ่เว้ย
art book
คุณพีทเดี๋ยวก่อนผมอะสั่งของมาขายหรือขายของอะไรเงี้ยผมไม่เคยเจอไอ้พวกนี้ราคาถูกเลยนะ มันแพงทุกตัวเลยนะ
แพง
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 หมดนี่หลายแสนนะเนี่ย
แพง
แล้วงานสีอะไม่ใช่กระจอกกระจอกนะละเอียดนะ
ใช่เนี่ยเนาะอย่างตัวนี้มันคือกินตัวอื่นไปแล้วอ้วนไอ้ดูสีดูเกล็ดอ่ะ
เออตรงนูนมันก็จะเป็นสีเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เหมือนมันได้บัตรมานะพี่มันน่าจะได้บัตรแบบ
ใช่ใช่ใช่ทำสีดีเนี่ยล่องลงล่องลึกเนี่ยสวยใครชอบมอนฮันผมแนะนำซีรีส์นี้นะไม่เปลืองที่เก็บด้วย
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันสวยตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
ซื้อแม่ง
ตัวนี้อ่ะตัวนี้น่าจะประมาณเกือบหมื่นแต่ไม่ถึงนะที่พี่ได้มา
โอ้โหย
ประมาณ9,000กว่า
อุ้ยอุ้ยตัวนี้สวยมากเลยนะ
ใช่ ใช่อันนั้นก็เป็น
มิตสึเนะอ่ะ
อันเนี้ยมิซึเนะมันเป็นมอนทงของภาค X Cross
อืม
มันมอนทงภาคเนี้ยมี4ตัวมันมีมิซึเนะมีกาวินัสที่เป็นหางดาบ
ครับ อือฮึ
หางดาบเนี้ยคือเท่คือเนี่ยเห็นนะ
อ่าอ่า
หางเป็นดาบใช่ไหมมันคือเอาปากอะงับที่หาง และลูด
อ่า
รับมีดรับมีด
รับมีดแล้วพอลูดเสร็จปุ๊บอะหางก็กลายเป็นไฟ
จิ๊บหาย
แล้วก็สะบัดใส่
อันนี้คือตัวที่คุณพีทไปถ่ายรูปที่ USJ 1ต่อ 1 เมื่อกี้
ใช่ใช่เนี่ยไอ้ที่ขาย USA ตัวนี้เลยแล้วก็มีตัวนี้ที่เป็นแบบแอสลอสนี่คือเป็นแบบว่าเป็นเหมือนกับบอลไฟฟ้า
คือตัวนี้เลย อ่า
ครับ
มันก็เหมือนกับปักหางไฟฟ้าใส่อะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวช้างนี่ช้าง
อืม
ใช่
นะช้างน้ำแข็ง
วิช้างไม่เคยเห็นนะ
ตัวนี้แกมมอส
อ๋อเออสวยว่ะดีไซน์ดีมากๆเลยนะ
แกมมอสนี่คือแบบเราก็อยู่ที่ขาไงตัวใหญ่ๆหน่อย
ใช่
อยู่ที่ขายอีกแล้ว
ใช่
เนี่ยผมบอกว่า monster ตัวมันต้องใหญ่พี่
ใช่กับธีมมันอะธีมมันดีมากเลยอย่างตัวเนี้ยมาเป็นเครื่องบินรบพี่เห็นอันนี้เห็นตุ่มๆเนี่ยตุ่มๆเนี่ยคือระเบิดมันจะทิ้งตึ้ง
อ่ะไอติ่งติ่งเนี้ยเนื้อติ่ง
เนี่ย
ตึ้งตึ้ง
เหรอ
มันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มอย่างนี้ก่อนพร้อมระเบิด
ใช่ เนี่ย แล้วถ้าเกิดเราไปอยู่ใกล้ๆหรือมันแตกตอนเราอยู่ไกลๆมันคือกระเด็นเลย
เฮ้ยเกมมันน่าเล่นเหมือนกันนะ
เกมดี
สนุก
แล้ว
ผมไม่งั้นเขาเล่นกันเป็นพันชั่วโมง
เออ
เออ
แล้วพี่
ว่ะพี่วิ่งไปวิ่งมาในถ้ำหนีแมงบ้าบอ
ใช่ เอาง่ายว่ามันต้องผ่าน part แรกที่มันน่าเบื่อแล้วเราเข้าใจมันจริงๆอ่ะคนที่เล่นเป็น fanboy แน่นอนทุกภาคซื้อหมดใช่
คือมอนทันอ่ะจบเนื้อเรื่องเหมือนจบ training อ่ะ
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นอ่ะคือของ
อืม
อันนั้นของจริง
จริง
อืม
หลังจากที่มีพวก DLC มาคือของจริงที่ยิ่งกว่า ภาคล่าสุดมันคือ Rise Rise อ่ะคือธีมของผีญี่ปุ่นผีญี่ปุ่นเนี่ยคือตัวนี้พี่โจดูออกเลยว่ามันคือยักษ์ญี่ปุ่น
เออใช่
มันคือผีญี่ปุ่นเนี่ย
ใช่
แล้วมันก็มี ไอ้ตัวเล็กของมันนี่คือผีญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ภาค Rise ผีญี่ปุ่นอีกอันคือชุดเนี้ยที่มาพร้อมกันคือตัวนู้นกับปะนี่ก็ผีญี่ปุ่นเป็นยักษ์ญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
อยากน้ำแข็ง
อันนั้นก็ผีญี่ปุ่นที่แบบว่าเป็นลิงลิงปลาผลไม้
อ่าอ่า
อันนี้ผีล่มของญี่ปุ่น
คาราคาสะ
อ๋อ
อันนี้คือดีไซน์เป็นผี
คือ ตอน title นะมันจะเป็นเหมือนละครเชิดญี่ปุ่น
เออใช่
แล้ว
อืม
ใช่ใช่มาเป็นคนกลอน
บอกว่ามีเด็กโดนขโมยมีผีหน้าตาแบบนี้แล้วพอเราเข้าไปใน
เออ ใช่
map กลายเป็น monster เว้ย
เออ
บางตัวก็คือเป็น monster ที่เรารู้จักแต่ถูกเล่าในอีกแบบ
ใช่ มาเป็นกลอนเลยครับ
อืม
มาเป็นกลอนอ่ะ
กลอนญี่ปุ่นนะแล้วก็ภาคนี้ก็แบบหมู่บ้านก็ดูเป็นนินจานินจาอะไรเงี้ยแล้วก็พอภาคเนี้ยมีตัวภาคเสริมเข้ามา
ส่วนเสริม
มันก็คือตัวของซันเบรกซันเบรกเนี่ยเปลี่ยนจากผีญี่ปุ่นอ่ะเป็นผีฝรั่งแดคิล่าคือตัวนี้ครับ
อืม
เป็นมาเป็นผ้าคลุมแดคิล่าแล้วก็เป็นแบบว่าตัวพวกเนี้ยมันจะเป็นเหมือนตัวดูดเลือดอ่ะก็จะมีออร่าดูดเลือดของมัน
ครับ
อืม
อืม
แล้วพอมีแดคูล่าใช่ไหมพี่มันก็คือชุดนี้เนี่ยแดคูล่านี่มนุษย์หมาป่านี่แฟรงเกนสไตน์
อ่า อ๋อ อุ้ยท่าโพสเท่ตัวเนี้ย เออผมชอบท่าโพสอะไรอย่างเงี้ยผิวๆ
ใช่
คล้ายโทบิเลยนะคล้ายๆโท
อย่างเงี้ย
ใช่ใช่ไคโทบิโมเดลเดียวกันนะเอามาเปลี่ยน
บิ อ่า
skin
นี่ไอตัวที่ผมบอกว่าคล้ายคือตัวนี้ <laughs> โทบิคาราชิ
เออใช่ตัวนี้ครับ
สายฟ้า
แม่ตัวเดียวกันทำหางใหม่แล้วฟิปไปฟิปมา
ใช่ ใช่ใช่
เปลี่ยนหู
เออ
พวกนี้มันก็จะเป็นแบบธีมของธรรมชาติอะพี่โจมันจะแบบ
ครับ
เน้นเรื่องปูเรื่องอะไรอย่างพวกเนี้ยมันก็คือปูเสฉวนไอ้พวกเนี้ยเอาหัวตัวเนี้ยไปใส่
ก็ตัวเบลออยู่นะ
ใช่เออคือปูเสฉวนอะแค่เอาหัวแกงเนี้ยไปใส่
ดุไหมดุไหมในเกมดุไหม
ในเกมตัวเนี้ยดุ
ก็ดูอยู่
ไอ้ปูเสฉวนเนี่ย
ปูเสฉวนไม่ดุมากแต่เนี้ยดุมาก
ไม่ดู ไอ้เหี้ยนี่มือใหม่นะเคาะใจได้เลยนะ
<laughs> ไอเนี้ย
โดนเข่าชนไปทีดุ้งได้เลยอะ
ไอเนี้ย ไอเนี้ยคือแบบว่าเป็นเหมือนกับมอนดินนะโจมันจะแบบมุดดินแล้วก็แทงขึ้นมา
เออ อุ้ยอุ้ยผมชอบตัวนี้อ่ะ
อ๋อเปาลูมู
โปโล
เฮ้ยน่ารักอ่ะเออ
มันคือค้างคาวแบบที่แบบว่าพองลมออกมา
ตอนแรกหัวมันจะแบบไม่ได้พองอย่างนี้
พอง
ใช่ตอนแรกจะเป็นแบบลีนๆเลย
แล้วพอมันจะบินอ่ะ เออพอมันจะบินมันจะแบบสูบลมเข้าตัวเอง แล้วแม่งก็
อืม
เฮ้ยตัวนี้น่ารักว่ะ
ลอย
แล้วพอเป็นภาคใหม่ก็เป็นตัวนี้
ยีน่ากลัว
เปาลูมูสีดำเป็นตาเลย
เออนี่เขาเรียนแบบธรรมชาติเลยนะเหมือนปีกผีเสื้อเลยนะ
ใช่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 
อ่ะมอนฮันนะจบไปแล้ว
ครับพี่บอกว่าเรื่องของมอนฮันน่ะถ้าคุยเป็นวันน่ะก็ไม่จบ
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วโมเดลมันสวยด้วยนะสีเสือคือขนาดผมเป็นคนทำสีผมยังแบบว่า
ใช่
weathering แบบล่องลึกอย่างเดียวก็สวยแล้วอ่ะมี dry brush นิดหน่อยอ่ะ
และนี่คือถูกจริตผมมากเลยนะคือพี่โจถามว่าทำไมผมไม่เก็บ
เออ
hunter ผมต้องการ monster ทำไมไม่เก็บตัวเล็กผมต้องการตัวใหญ่แล้วคุณเนี่ยคุณพีทก็ไม่เก็บ hunter เหมือนกัน
ใช่คือพัน
เออ
เพราะว่าเราคือ
เตอร์
hunter เว้ย
ใช่ใช่
อ่า
เราจะเก็บ monster เข้าคอลเลกชันของเราอย่างเดียว
ใช่
ต่อมามันจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ monster เหมือนกัน
อืม
มันคือ digital monster
ดิ
หรือเรียกว่าดิจิมอนนั่นเอง
ใช่
อ๋อ
ถ้าโปเกมอนก็จะเป็น Pocket Monster
อ๋
ใช่
Monster
อ
ถ้าเป็นโดเรมอนก็คือ
โดเละ monster ไม่มีโอ้โหไปเคิร์มซะแล้ว
ก็คือหลักๆมันคือชุดนี้ครับข้างล่างนี้เลยภาคหนึ่ง
โอ้โหนี่ภาคหนึ่งเลย
เอามีหลายลาย
เอาลายแรกก่อนลายแรกอ่อนคือเมกะเฮาคือเจมคือตัวนี้ตัวแบบเล็กๆนี้
ครับ
ที่เป็นคนคู่กับ
monster นะ
monster เนี่ยครับเนี่ยเป็นคู่โซล่าคู่โจใช่มาอยู่ในฐานเดียวกันเนี่ยคู่นี้
ออกมาอยู่ในฐานหนึ่ง
มิมี่
คู่โคจิโร่มิมี่ฮิคาริอะไรเงี้ยครับอย่างโคจิโร่เนี่ยคือแพงแบบแพงมากๆน่า
เหรอ
ทำไมอ่ะ
จะประมาณ6,000เนี่ย
โอ้โห
มันออกมาตั้งแต่แรกๆเลยพี่โจคือตอนแรกอ่ะใช่
เนี่ยนะ 6,000
และโคจิโร่ดูทรงก็คือคนเก็บน้อยอ่ะ
กล่อง ใช่
เลยแพง
โอ้โหแล้วตัวพี่ชอบด้วย
ใช่ไทจิที่คู่กับอากุมอนคือข้างหลังนี้ครับ
เออ
อือฮึ
อันนี้ของแท้ไองานเมกะเฮาส์อ่ะมันทำเป็นฐานเล็กๆพร้อมตัวอย่างเงี้ยมา
ครับ
อย่างนี้แล้วก็เป็นพร้อมชื่อเลยอย่างเงี้ยอากุมอนเทลมอนทาวมอนอะไรเงี้ยก็เรียงไปครบเลยครับ
อือฮึ อืม
กาบูมอนอะไรเงี้ยมันก็จะเรียงซีรีส์ของมันอยู่
อันนี้กล่องสุ่มใช่ไหมแอด Toy อ่า
ใช่ครับส่วนอันนี้เป็นกล่องสุ่มกล่องสุ่มอ่ะมี2 gen คือ gen แรกอาจจะมาในร่างของแก๊งพาวมอนก็คือเป็นพาวมอนปาตามอนอากูมอน
ครับ
อากูมอนอยู่ข้างหลังนู่นใส่ชุดที่
ใส่ชุด
เออ
เป็นลูกี้ลูกี้คือระดับเดียวกับอากูมอนน่ะ
อือฮึ
ร่างหนึ่ง
แล้วก็พอมาเป็นชุด2อ่ะก็เป็นระดับนี้ที่ระดับเป็นแบบโตแล้วอ่ะก็คือระดับของเกมอนระดับของ
ตามที่มันแปลงร่างกันแหละ
ใช่ตามที่มันแปลงร่าง
ใช่
แต่ตัวนี้โตมาไม่เท่เลยเนาะ
ใช่
ร่างสามเป็นไรอะตัวเนี้ย
โอ้ย
ร่างสามเป็น ลิลิมอนเป็นของเนี่ยของแท้ไอเนเจมร่างสามร่างที่โตมาจากกระบองเพชรอ่ะเป็นตัวนี้
นี่
อ๋อเป็นดอกไม้เลย
ในตอนแปลงร่างอ่ะตัวกระบองเพชรจะมีดอกไม้ขึ้นมา
เออใช่
อือฮึ
กลางหัว
ใช่
แล้วตัวนี้ก็บินออกมาจากดอกไม้นั้น
อ๋อ
ใช่
เมื่อก่อนเคยเล่นในห้องว่าใครเป็นตัวอะไรอ่ะ เคยว่าเคยแน่เลยคุณพี่เป็นตัวอะไรคะ
คุณพี่ตัวไหนคุณพี่จองตัวไหน
ส่วนใหญ่ที่จองอ่ะโหทุกคนก็ชอบเนี่ยแองเจมอน
ไอจี
อ้าวเหรอ
เป็น monster เลยเหรอ
อยากได้ monster
อ๋อเป็นแองเจมอนเหรอแล้วจองเป็นแองเจมอนกันหมดเออแต่แองเจมอนเท่จริงแองเจมอนอ่ะก่อนจะมามันมีประเด็นด้วยนะปาตามอนมันไม่ยอมแปลงร่างสักทีเว้ย
ใช่ทุกคนชอบแองเจมอน ใช่ ใช่ใช่
อ่า
เออจนแบบเด็กแม่งเศร้าแล้วอ่ะแล้วสุดท้ายมันแปลงมาเท่เฉย
เออ ใช่
เท่เลยแบบเท่
เออ
คือ
เท่จัดเลย
ที่เขาบอกกันนะว่าแบบการแปลงร่างของโปเกมอนกับดิจิมอนต่างกันตรงที่ว่าดิจิมอนเนี่ยแปลงเป็นอะไรก็ได้ไม่เกี่ยวไม่สนร่างที่
อืม
เออใช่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 
ก่อนหน้านี้มาเลยสมมติว่าเนี่ยอ่ะแองเจมอนเนี่ยที่แปลงมาเป็นแองเจมอนนะคือปาตามอนที่เนี่ย
ปาตามอน
ใช่ใช่
อืม
มันไม่มีโครงอะไรที่มันมาเป็นนี่เลย อย่างของเทลมอนเนี่ย ร่างก่อนอันนี้เป็นหมา
อืม
โตมาเป็นแมวเป็นแมวเสร็จปุ๊บแม่งไปกับหลังฟ้านู่นน่ะ
ใช่ เออนี่
อ่า
เออว่ะใช่
เป็นนี่
ลืมไปแล้วนะเนี่ยว่ามันเออเป็นหมาก่อน
ใช่
เออ
ใช่
ผมนึกออกแล้วผมชอบตัวขี้
อ๋อ
เมื่อกี้คือ
หอยทากขี้
ไหนไหนไหนเขาดูตัวขี้หน่อยดิเออนี่
เออ
นี่มีสองตัวนี้อัน
ชอบตัว
เออ
นี้กระทาแท้ครับอันนี้กระทาแถมขี้มาให้ด้วยแถมขี้คือจะมีตัวเจ้าหนูเนี่ยอยู่ด้วย
เออ
จะมีหนูเกาะ
เออ
อืม
ตลอดเวลาเป็นดิจิมอนอีกตัวหนึ่ง
อุ้ยเออว่ะเบนก็เล่นเกมว่ะเพอะไรก็ไม่รู้
ใช่
เพนหนึ่งเพ
จำไม่ได้
อันนี้เกมเพย์ถ้าเพย์อ่ะจะเป็น
นหนึ่ง
artwork นี้อันนี้กาชาแท้หมดเลยครับนี่แถวนี้กาชาของเพย์แท้คืออันนี้นี่ชุดนี้เนี่ยคือเป็นกาชาที่แบบว่าวีเพชรรุ่นที่เราเล่นแรกๆเลยอันนี้ก็ gem เมกะเฮาส์ตัวนี้เป็นคู่มาเป็นคู่พี่น้องสองตัวอันนี้กาชาปองของญี่ปุ่น
สวยว่ะ
อุ้ยน่ารักนะเอามาเหมือนแบบ
เป็นเกาะไหล
เอ้ยน่ารัก
ต่อเกาะไหล่น่ารักเออน่ารักอันนี้น่ารักนี่น่ารัก
ต่อแถว ใช่
นี่นี่นี่
นี่
คุณเมื่อก่อนคุณเคยระบายสีเล่มอย่างนี้เปล่า
อุ้ยไม่เคยโอ้เก็บครบเลย
นี
มันคือสมุดระบายสี
่ โอ้โหใครจำได้มั่ง
อุ้ยโอ้โหระบายสวยแต่เด็กเลย
อืม
ต่อจากเทปที่แล้วนะ อ่า
นี่เราจะมีสติ๊กเกอร์อย่างนี้
เดี๋ยวมีสติ๊กเกอร์มาแปะ
ใช
ผมว่าไปแปะตู้เย็นระบบ
่
นี่
ระบายสีให้พาทิ้ง
คุณซื้อมาเขาให้ระบายสี
ก็ระบายไม่เป็นน่ะ
อุ้ยโอ้โหขอดูหน่อยขอดูหน่อยเขา
ใช่เรามีครบเลยมันมี
ครับผม
มีแสงเงานะครับ
อืม
ของผมไม่ใช่อย่างนี้นะ
เออ
ชั่วร้ายกว่านี้เยอะ
อย่างไอตัววอลเกมอนเนี่ยของเมกะเฮาส์ครับ
อ่
ครับ
ของแท้
า
ตัวนี้ก็คือคมกริบของเล็บเนี่ยคมเลย
เออจบเลย นะ
สวยแล้ว
สวยเลยไล่เฉดมาแล้วด้วย
นี่ดัมเนตด้วย
แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม
อืม
รี พอภาคสองมีแบ็ค
ถามว่าซื้อไหมก็ยืนอยู่นี่
ซื้อ ยืนอยู่นี่ อ๋อแล้วก็มีกล่องสุ่มอ่ะมันจะมีสุ่มล่าสุดคือไอแกงนี้ก็มีเนี่ย
อะไรนะเออเอ้ยน่ารักน่ารัก
อันนี้เป็นกล่องสุ่มที่ของแท้ที่เขาซื้อกสิทธิ์ไปอ่ะ
อืม ครับ
เนี่ยตัว secret คือคู่นี้ ได้มาคู่เลยนะในกล่องเดียว
อ่า โอ้โหคุ้มเลย
คนหากันอยู่อย่างเมกะเฮาส์มาที่บอกว่าเมื่อกี้วอลเกมอนเราดูเมกะเฮาส์ตัวที่เป็นโอเมกามอนคือตัวนี้ นี่ของแท้
โอ้โหน่าหักใช่ไหม
ใช่คือโอ้โห
อืม
แล้วเนี่ยลำบากที่สุดคือตัวนี้มันสูงมากครับแล้วมันตู้มันอยู่ที่อื่นไม่ได้เลยก็เลยต้องมาอยู่ตู้นี้
อืม อ่า
จริงๆอยากเลี้ยงด้วยใกล้ๆกันมันก็แบบ
อันนี้เจมป่ะ
อันนี้เจมครับนี่
เออนี่เป็นถ่ายนี่ผมชอบซีรีส์นี้อ่ะ
ใช่อันนี้ก็เมกะเฮาส์เหมือนกันครับอันนี้กาชาแท้แก๊งนอนมาเหมือนกันก็เลยเอามานอนด้วยกัน
อ่า อ่าฮะ โอ้โห
อืม
และส่วนข้างหลังอ่ะคือเมทัลการูโรมอนนี่
อืม
ที่ไปรวมร่างกันกับวอลเกมอนนะกลายเป็นโอ
อืม
ใช่
เมกามอน
อันเนี้ยคน
อืม
อันนี้เจมเหมือนกันใช่
ชอบตัวนี้เยอะนะ ยามาโตะปะ
ยามาโตะยามาโตะ
เออ
พี่นัทน้องมุกเนี่ย
มันคือรองพระเอกใช่ไหม
มันเท
คือใช่
่
เป็นคู่หูกันอ่ะใช่
ก็จริงมันคู่กันครับ
มันเหมือนโซโลกับลูฟี่เข้าใจปะ
คือ ใช่มันต้องรวมร่างกันถึงจะเป็นโอเมกามอนไม่งั้นไป
อืม
โอ
รวมร่างกันไม่ได้
อื้ ม
อย่างอันนี้เป็น Figure standard ที่ไปส่งไปทำสีมาอันนี้ก็เป็นตัวประกอบ
อืม
อืม
แต่อันนี้คือที่ทำแล้วเนี่ยแก๊งเนี้ย baby อันเนี้ยของแท้หมดเลย
อืม
เป็นร่างจิ๋วอย่างอันเนี้ยฉลองครบรอบก็จะเป็นตัวมุก <laughs> ร่างแบบ
อุ้ยอุ้ยน่ารักว่ะ
ยิงฟัน
ยิงฟันเนี่ยมันจะเขียนอยู่ว่าดิจิมอนน่ะ20 ปี
เอ๊ะคุณพีทอันนี้มันคืออันนี้คุณพีทถือมาแต่งเหรอคะ
ใช่ครับเอามาแต่งเป็นแบบอันนี้เป็นหินเรืองแสงตู้นี้มันมี black light ครับก็เลยเอามาใส่ไปเฉย
เอา
โอ้สวยนะ
น่ารักเชียว
เออวางแล้วมันก็เข้ากันนี่นะ
เนี่ยกับมีชุดเนี้ยโคโลมอนโคโลมอนจะมาเป็นแบบแอคนอนแอคเล่นกับฮิคาริ
อุ้ยน่ารักจัง
อืม
เด็กฮิคาริตอนเด็ก
เอ้ยผมชอบอัน
เข้าห้องน้ำกินแตงโมอะไรเงี้ย
ถือไอ้เนี่ยถือแตงโมน่ารักอ่ะ
ถือแตงโม
อืม
ส่วนตรงนี้จะเป็นงานอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นเมกะเฮาส์ครับถ้าอย่างเนี้ยฟิกูไลท์ที่เป็นสีดำ
ฟิกไลท์สีดำ อืม
คู่นี้ที่ส่งไปทำสีมาอย่างเจมอ่ะพอทำตัวพิเศษอันนี้ก็เป็นตัวพิเศษที่เป็นขับแบบคู่นี้
อืม
อันนี้เป็นคู่เมกะเฮาส์ตัวพิเศษครับวิสัทมอนก็ตัวเมกะเฮาส์เหมือนกัน
อืม
วิซามอนไม่เคยเห็นเลย
แล้ว ใช่หายากมากตัวนี้
มีแซลมอน
เหรอ
คนไม่ค่อยมีส่วนเพลามอนเนี่ยก็คือตัวที่มันรวมร่างของสติงมอนกับเอ็กวีมอนอ่ะมันรวมเป็นตัวนี้
หายาก ใช่
ครับ
อันนี้เมกะเฮาส์ครับเพิ่งมาไม่นานนี้เลย
อืม ไม่ก็เฮามาไล่เฉดดีนะ
ละเอียดดีละเอียดดีครับแล้วก็เหมือนกับเนี่ย
อืม
ดู detail ความคม
โคตรแหลมอ่ะ
แหลมหมดเลยครับต่อมาอย่างไอ้พวกเคนกับไดสเกะแล้วก็อิมพีเรียลดามอนอันนั้นอะ
ครับ
เมกะเฮาส์ครับ
มอไซค์สวย
ใช่ อันเนี้ยภาค3เทมเมอร์ที่เป็นแบบรูปไข่หน่อย ภาคเนี้ยจะเป็นภาคกาสแลบอันเนี้ยเป็นตัวลายครับเป็นแซลมอน แต่ว่าเป็นแซลมอนจะมี2ร่าง มีร่างที่ถือปืนนู้นกับมีร่างขี่มอเตอร์ไซค์ใช่
และอย่างแถวบนสุดนี่คือ
บอลสุดนี้คือตุ๊กตาบิกาจูครับ มาจากอีเวนต์มีเรียงอยู่ทั้งหมด3อีเวนต์ตรง้นี้
โอ เก็บตามอีเวนต์ด้วย
ทุกปีทุกปีมันจะออกตามอีเวนต์เลยคริสต์มาสก็ออกปีละตัว
ครับ
บางทีเป็นเอลฟ์บ้าง เป็นต้นคริสต์มาสบ้าง เป็นซานตาคลอสบ้าง เป็นนกขนเดลิเบิร์ดเนี่ยเป็นพาเลทบ้าง
อืม
ตรงกลางเนี้ยเป็นอีสเตอร์ feel น่ารักน่ารัก
อ๋อ
ฮาโลวีนฮาโลวีนก็จะมีแบบชุดแฟนตาซี
อ๋อ
ชุดแดคูล่า มีอะไรอยู่ข้างหลัง
อ๋อแล้วอย่างไอ้โปเกมอนข้างหน้านี่งานอะไร
อ๋อข้างหน้านี่ดิจิมอนนะครับ
ไอ้ดิจิมอน
อันนี้เป็นงานบันไดที่มาเป็นฐานคู่ครับ
อ๋อ
อืม
อันนี้ล็อตเอเชียไซส์อะไรเงี้ยคุ้มเลยครับเพราะว่ามันสวย
สีสวยด้วยนะ
เนาะ
detail มันดีแต่พี่ยุบหยิบมา
เอาไม่ยาก
อุ้ย
ใช่
ตอนแรกนึกว่าฐานเรียบๆอืม
เออเดฟมันดีว่ะ
แล้วมันก็วางต่อๆกัน
เอ้ยพอมองมุมนี้มันทำเป็นตีบนะเนี่ย
ใช่
ใช่
เห็นบอกว่าตรงเนี้ยเป็นน้ำจิ้มเลย
เป็นน้ำจิ้มอีกเหรอ
ข้างในมีอีกนะ
มีอีกเหรอ
มี
เราต้องบุกเข้าถ้ำเสือนะ
โอเค
โอ้จริงอะเนี่ย
พา ไปดูถ้ำเสืออีกทีได้ไหมครับ
ครับ
ไป
มันมีอะไรมันมีอะไร
ไปต่อกันเรื่องสุดท้ายที่เยอะที่สุด
อะไรครับ
โปเกมอนครับ
อ่า
Pocket Monster
เออ
ไป